เจริญสุข พุทธบริษัททั้งหลาย บัดนี้ถึงเวลาแห่งการบรรยายธรรมะประจำวัน วันนี้จะได้พูดธรรมะในเรื่องของมงคล บทหนึ่งซึ่งมีพระบาลีรับรองว่า ปฏิโลปเทสวาสะ ปุเพกตปุญญตา อัตสัมมาปณิธิเอตมังคลมุตตมัง ซึ่งแปลความว่าการเป็นผู้มีบุญมาแต่ปางก่อนหนึ่ง การได้อยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง การตั้งตนไว้ชอบหนึ่ง เป็นมงคลอันสูงสุดในพระพุทธศาสนา ฉะนั้น เราท่านทั้งหลาย ลองมาพิจารณา ชีวิตของเรา แต่ละท่าน ว่าในมงคล ทั้งสามประการนี้ ได้เกิดขึ้นกับเราหรือยัง ปุเพกตปุญญตา ซึ่งแปลว่าการเป็นผู้ ได้สร้างสมบุญไว้ ในอดีตชาติ ปฏิรูปเทสวาสะ การเป็นผู้ที่ได้ อยู่ในประเทศอันสมควร อัตสัมมาปณิธิ ความตั้งตนไว้ชอบ ในข้อที่หนึ่ง ท่านอธิบายว่า บุคคลที่เกิดมาในโลก ซึ่งมีสภาพแตกต่างกัน บางคนจนบางคนรวย บางคนสวยบางคนขี้เหร่ บางคนปัญญามากบางคนปัญญาน้อย บางคนอายุยืนบางคนอายุสั้น บางคนมีผิวพรรณงามบางคนมีผิวพรรณทราม ที่เป็นเช่นนี้ก็เกิดจาก ปุเพกตปุญญตา คือความที่เป็นผู้ได้สร้างสมบูรณ์ไว้ในอดีต เพราะ ตามหลักของปัจจัยาการท่านกล่าวว่า อดีตเหตุทำให้เกิดปัจจุบันผล ปัจจุบันเหตุทำให้เกิดอนาคตผล ชีวิตของเราที่เกิดมาในปัจจุบันนี้ เกิดมาด้วยอำนาจของกรรม ที่เรียกว่ากรรมสรูป เป็นรูปที่เกิดจากกรรม กรรมขาวกรรมดำ กรรมสวยกรรมขี้เหร่ กรรมดีกรรมชั่ว เพราะนั้นมนุษย์ที่เกิดมาจึงมีสภาพแตกต่างกัน แม้จะเกิดในพ่อแม่เดียวกัน ประเทศเดียวกัน เกิดวันเดียวกัน แต่ก็หามี อะไรอะไรเหมือนกันไม่ ย่อมจะมีอะไรอะไรผิดแผกแตกต่างกัน ด้วยอำนาจของกรรม ท่านจึงกล่าวว่า กรรมเป็นผู้จำแนกสัตว์ ให้เป็นไปตามกรรม สัตว์โลกที่วิจิตรพิสดารทุกวันนี้ ก็ด้วยอำนาจของกรรม ชีวิตของเราท่านทั้งหลาย ทุกคนที่เกิดมา ปรารถนาความสมหวัง ปรารถนาความสุข ปรารถนาความเจริญ แต่ความปรารถนาของแต่ละบุคคล จะสมหวังหรือไม่ ก็อยู่ที่ปุเพกตปุญญาตา เพราะว่า ตัวปุเพกตปุญญาตานี้ เป็นอุปถัมภกกรรม เป็นกรรมที่จะช่วยสนับสนุน ช่วยค้ำโคนช่วยอุปการะเกื้อหนุน ให้สิ่งที่เราต้องการให้สิ่งที่เราปรารถนาสำเร็จสมหวังได้ ฉะนั้นถ้าบุคคลใด มีบุญกุศลมาแต่อดีตที่ได้สร้างสมอบรมไว้ดีแล้ว เราจะเกิดมาในภพภูมิชาตินี้ ไม่ว่าจะประกอบคุณงามความดีอะไร ก็มักจะได้ผลเร็วได้ผลง่าย อย่างท่านกล่าวไว้ว่า บุคคลที่เคยเจริญสมถกรรมฐาน เคยเพ่ง กสิณเพ่งดินเป็นอารมณ์ มาชาตินี้ เพียงมานั่งมองดิน สักพักสักครู่ ก็สามารถจะเกิดอุคหานิมิตได้ และเมื่อพยายามทำต่อไป ก็จะเกิดปฏิภาคนิมิต เข้าถึงปฐมฌานได้ หรือบุคคลบางคน ที่เคยเจริญอาโปกสิณมาอดีตชาติ เกิดมาชาตินี้ เพียงไปนั่งมองดูน้ำ ในแม่น้ำก็ดีในบ่อก็ดี หรือน้ำในขันก็ดี มองไปมองมาหลับตาเกิดอุคหานิมิต เห็นน้ำขึ้นมา เมื่อพยายามเพ่งไปเพ่งไปก็เกิดปฏิภาคนิมิต น้ำแล้วก็สะอาดบริสุทธิ์และก็เข้าถึงปฐมฌานได้ นี่หมายถึงผู้ที่เขามีบุญมาแต่อดีตชาติ ฉะนั้นคนในยุคปัจจุบันนี้ ที่เราคิดรวยทางลัด เช่นอยากจะแทงหวย ให้รวยเร็วๆคนที่จะถูกหวยนั่นแหละ ก็หมายถึงคนที่เคยทำบุญเอาไว้ เคยสร้างบุญกุศลเอาไว้ ถ้าคนที่เคยทำบุญไว้มากก็อาจจะถูกมาก คนที่เคยทำบุญน้อยก็ถูกน้อย แต่ถ้าคนที่ไม่เคยทำเอาไว้เลย ก็ไม่ถูกเลย บางคนบอกว่าแทงมาตั้งแต่หนุ่มจนกระทั่งแก่ ไม่เคยถูกเลยสักใบเดียวตั้งแต่หวยกอขอมา จนถึงปัจจุบัน นี่หมายถึงว่าเราไม่ได้สร้างไม่ได้ทำของเราเอาไว้ ส่วนบุคคลที่เขาสร้างเขาทำเอาไว้นั้น ซื้อใบเดียวก็ถูก ซื้อครั้งเดียวก็ถูก หมายถึงบุญที่เขาสร้างทำเอาไว้ดีแล้ว รอวันรอคืนรอโอกาสที่จะให้ผล พอได้โอกาสเมื่อไหร่ก็ให้ผลทันที แต่ว่า คนเราไม่ค่อยนึกถึงบุญ นึกถึงแต่ว่า จะให้เกิดโชคเกิดลาภ โชคลาภก็เกิดจากบุญนั่นแหละ คนที่มีบุญดีสักอย่าง โชคก็ดีลาภก็ง่าย อะไรก็สมปรารถนา ฉะนั้น การที่เราท่านทั้งหลาย ที่ได้เข้ามาบวชในพระธรรมวินัย ได้เป็นภิกษุสามเณรแม่ชี ก็ชื่อว่าการเป็นผู้มีบุญมาแต่อดีตชาติ เพราะอะไร เพราะการที่จะได้บวชนี่ไม่ได้ของหาง่ายๆท่านบอกว่า สิ่งที่หาได้ยากในโลกสี่อย่าง คือหนึ่งพระพุทธเจ้า สองพระธรรม สาม ความศรัทธา สี่ความเข้าถึงธรรม สิ่งทั้งสี่ประการนี้เป็นของที่หาได้ยาก ยากเพราะอะไร เพราะว่าการที่จะได้มาบังเกิดเป็นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น จะต้องเป็นผู้บำเพ็ญบารมีมา ถึงสี่อสงไขยกำไรแสนมหากัป พระพุทธเจ้าของเรานะ บางองค์ก็8 อสงไขยบางองค์ก็16 อสงไขย เมื่ออสงไขยหนึ่งหนึ่งนั้นไม่ใช่ของง่าย ท่านบอกว่า ภูเขาสูง1 โยชน์กว้าง1 โยชน์100 ปี นางฟ้าเอาขนจามรีมาเช็ดครั้งหนึ่ง จนกระทั่งภูเขานั้นราบเรียบเป็นหน้ากลอง ถึงพื้น นั่นแหละเรียกว่ากัปหนึ่งกันหนึ่ง ฉะนั้น พระพุทธเจ้าที่จะมาบังเกิดแต่ละพระองค์นั้น พระองค์จะต้องได้ทรงสร้างบารมีมาอย่างมากมาย ทั้งบารมีอุปบารมีปรมัตถบารมี การที่เราท่านทั้งหลาย ได้เกิดมาพบพระพุทธเจ้าหรือพระพุทธศาสนา ก็คือว่าเราได้สิ่งที่หาได้ยากแล้ว
นี่เมื่อมีพุทธเจ้าก็มีพระธรรม พระธรรมคำสั่งสอน 84,000 พระธรรมขันธ์ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยาก ถ้าพระพุทธเจ้าไม่มาบังเกิดพระธรรมก็ไม่ปรากฏ เพราะปัจจุบันนี้พระธรรมก็ปรากฏทั้ง 84,000 พระธรรมขันธ์ เราก็ได้ประสบพบกับสิ่งที่หาได้ยากประการที่สอง สิ่งที่หาได้ยากประการที่สามก็คือว่า ความมีศรัทธา บางคนแม้จะเกิดมาในพุทธศาสนา แต่ไม่มีศรัทธาในการบวช ก็ไม่ครบบวชสักทีนึง อายุ20 30 40 50 60 70ก็ไม่ได้บวชเพราะว่าไม่มีศรัทธา เพราะการที่เรามีศรัทธา ในคำว่าบวชในพระธรรมวินัย ก็ชื่อว่าเราเนี่ยได้ประสบพบกับสิ่งที่หาได้ยากในโลกประการที่สาม ส่วนสิ่งที่หาได้ยากในโลกประการที่สี่ก็คือว่าการเข้าถึงธรรมการเข้าไปรู้แจ้งในธรรม สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สูงสุดหรือสุดยอด เป็นจุดหมายปลายทางของการเข้าสู่พุทธศาสนา การเข้ามาสู่ในพุทธศาสนานั้น ไม่ใช่เพียงเพื่อมานุ่งเหลืองห่มเหลือง แต่เป็นการที่จะเข้าถึงวิมุตติ คือความหลุดพ้น จากกิเลสอาสวะทั้งปวง เพราะสิ่งเหล่านี้เราท่านทั้งหลายกำลังจะทำกันอยู่ กำลังประพฤติปฏิบัติกันอยู่ เพื่อจะเข้าถึงสิ่งที่หาได้ยากประการสุดท้าย ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลายที่ได้มาประสบพบกับสิ่งที่หาได้ยากเหล่านี้ ก็เพราะปุเพกตปุญญาตา คือเราได้สร้างสมเอาไว้แต่อดีตชาติ นี่เป็นมงคลข้อแรก ส่วนมงคลข้อที่สอง ปฏิรูปเทสวาสะ หมายถึงว่าการได้อยู่ในประเทศอันสมควร ประเทศอันสมควรก็หมายถึงว่า ประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่ เรียกว่ามีหมอ พืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์น้ำบริบูรณ์ และ มีพุทธศาสนา แม้เราจะเกิดในประเทศที่อุดมสมบูรณ์ด้วยปัจจัยสี่อย่างอื่น ถ้าไม่มีพุทธศาสนา ก็ไม่ชื่อว่าเป็นปฏิรูปประเทศ นะ เพราะว่าเราก็จะได้แต่ ความสุขทางโลกิยะ ในชีวิตนี้ แต่เราจะไม่มีโอกาสได้รักษาศีลปฏิบัติธรรมฟังธรรม ให้เข้าถึงวิมุตติคือความหลุดความพ้นได้ เพราะประเทศที่สมควรก็คือประเทศที่มีพุทธศาสนา มีพระราชาเป็นสัมมาทิฏฐิ ที่นับถือพุทธศาสนานั่นเอง ในประเทศไทยของเราก็ชื่อว่าเป็นปฏิโลประเทศ เป็นประเทศที่อุดมสมบูรณ์ ฉะนั้นขอให้เราท่านทั้งหลาย มีความพอใจ ในประเทศของเรา เราได้ประเทศอันสมควรดีแล้ว ทีนี้ในมงคลข้อที่สามก็คือ อัตตสัมมาปณิธิ แปลว่าการตั้งตนไว้ชอบ ข้อนี้ เป็นสิ่งสำคัญ มงคลข้อหนึ่งข้อสองจะเป็นประโยชน์ก็อยู่ที่มงคลข้อสาม ที่เราจะอยู่ในประเทศอันสมควรเป็นผู้มีบุญมาแต่ชาติปางก่อน แต่ถ้าหากว่า เราไม่ตั้งตนไว้ชอบ ไม่ตั้งตนอยู่ในศีลไม่ตั้งตนอยู่ในธรรม ไม่ประพฤติดีปฏิบัติชอบ การเกิดขึ้นมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาของเรา ก็หาประโยชน์อะไรไม่ได้ เรียกว่าเกิดฟรี นะ เกิดฟรี อุปมาเสมือนกับว่า เราได้มาพบขุมทองแล้ว แต่ว่า เราไม่พยายามขุดเอาทองกลับไป เรามัวแต่เพลิดเพลินอยู่ในโลกียารมณ์ คือรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อันเป็นกามคุณารมณ์ ไม่สนใจไม่ใส่ใจในการให้ทานไม่ใส่ใจในการรักษาศีล ไม่ใส่ใจในการฟังธรรมไม่ใส่ใจในการปฏิบัติธรรมการเกิดขึ้นในชีวิตของเรา ก็ไม่มีอะไรประเสริฐ ที่หกนกน้อยที่เกิดมาในโลก ก็จะผูผินบินไปตามกระแสของอารมณ์ เสร็จแล้วก็ล่วงลับดับไป ไม่ได้คุณงามความดีกลับไป มนุษย์ผู้ประมาทก็เหมือนกัน ที่ขาดการตั้งตนไว้ชอบ แม้จะเกิดมาในประเทศอันสมควร เป็นผู้มีบุญมาแต่ชาติปางก่อน แต่เขาก็ไม่ได้อะไรติดเนื้อติดตัวไป เหมือนนกน้อยที่ถลาตามลม เราท่านทั้งหลาย ที่เข้ามาศึกษา เข้ามาบวชเข้ามาปฏิบัติ ในหลักศีลสมาธิปัญญา ได้พากันประพฤติวัดปฏิบัติธรรม เพื่อเจริญรอยตามยุคลบาท ขององค์สมเด็จพระบรมโลกนาถศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อที่จะ หยิบคว้าเอาสิ่งที่เราควรจะได้จะถึง เป็นความจริง ทุกคนย่อมมีวาสนาบารมีไม่เท่ากัน ไม่เหมือนกัน จะให้ได้อะไรอะไรที่เท่ากันเหมือนกันย่อมจะเป็นไปไม่ได้ เหมือนดังองค์สมเด็จพระพิชิตมารสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงพระธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า แต่ผู้ที่ได้ดวงตาเห็นธรรมก็มีหนึ่งในห้า คือพระอัญญาโกณฑัญญะ ทั้งที่อีกสี่คนนั้น ก็อยากจะรู้อยากจะเห็น แต่ก็ไม่สามารถจะรู้จะเห็นได้ เพราะปัญญาไม่เท่ากัน ฉะนั้น การที่เรามาอยู่ร่วมกัน เกิดในประเทศเดียวกัน บวชวัดเดียวกัน ปฏิบัติชั่วโมงเดียวกัน แต่คุณงามความดีของเรา ได้ไม่เท่ากัน ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า บุญบารมีที่เราสร้างเราทำมานั้น ไม่เท่ากัน บุคคลที่สร้างสมอบรม บารมีทางใดมามาก เมื่อมาประพฤติปฏิบัติคุณงามความดีนั้นๆไม่ช้า ไม่นาน ผลของความดีก็ปรากฏ อย่างบุคคลที่เคยให้ทานการกุศลมาในอดีตชาติ เรียกว่ารวยมาตั้งแต่อดีตแล้ว เมื่อเกิดมาชาตินี้ ทำทานไม่มากนิดๆหน่อยๆผลทานก็ปรากฏเกิดขึ้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า เขาสร้างเขาทำของเขามาไว้มากแล้ว แต่ส่วนบุคคลที่เคยสร้างทำทานเอาไว้น้อย มีพลังบุญน้อย มาชาตินี้ถ้าทำน้อยๆก็ไม่ปรากฏ จะต้องสร้างต้องทำให้มากพอสมควร ผลทานจึงจะปรากฏ ฉะนั้นจึงมีบางคนเข้าใจผิดคิดว่า คนนู้นเขาทำบุญนิดหน่อย เขาทำไมถึงได้ผลปรากฏ เรานี่ทำมากกว่าเขาทำไมผลไม่ปรากฏ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า อดีตที่เราสร้างเราทำไว้นั้นไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน การรักษาศีลก็เหมือนกัน แม้เราจะรักษาศีลห้าเท่ากันศีลแปดเท่ากันศีล10เท่ากันศีล227เท่ากัน แต่ว่า ผลของศีลที่เรารักษานั้น บางท่านก็ให้ผลเร็ว บางท่านก็ให้ผลช้า ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า ผลของศีลที่เรารักษามาในอดีตนั้น มีพลังไม่เท่ากัน ผู้ที่เขารักษาศีลเอาไว้ดีแล้วในอดีต พลังศีลมีมากพอสมควรแล้ว พอเกิดมาชาตินี้มารักษาอีกไม่นาน สีเลสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนิพุติงยันติ ก็ปรากฏผลให้เขาได้ รู้สึกว่า ศีลนี้ เป็นผลจริงๆมีอานิสงส์จริงๆให้เขาเข้าถึงสุคติจริงๆให้เกิดโภคสมบัติได้จริงๆนะ แต่บางท่านนั้น รักษาศีลมาเหมือนกันเท่ากัน แต่ว่าผลของศีล ไม่ปรากฏ นะยังไม่ปรากฏ ก็เรียกว่าศีลไม่เห็นช่วยอะไร ความจริงเนี่ยศีลเนี่ยจะช่วย แต่กำลังของศีลยังไม่ปรากฏ เพราะพลังยังน้อยอยู่ นี่แหละเราท่านทั้งหลาย คุณงามความดี ที่เราสร้างเราทำนั้น ไม่ได้หายไปไหนหรอก แต่ว่า จะต้องอาศัยเหตุอาศัยปัจจัยความพร้อม คุณงามความดีทุกอย่างต้องอาศัยความพร้อม ถ้าความพร้อมยังไม่ ปรากฏ ผลก็ยังไม่ปรากฏ ยิ่งการเจริญภาวนาก็เหมือนกัน ที่เราท่านทั้งหลายได้มาเจริญภาวนากันนี้ บางท่านเพียงครึ่งเดือนก็ปรากฏผล บางท่านเดือนหนึ่งก็ยังไม่ปรากฏ บางท่านเดือนครึ่งก็ปรากฏ บางท่านถึง3 เดือนจึงปรากฏ ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะว่า อดีตเหตุที่เราสร้างเราทำไว้นั้น ไม่เท่ากัน บุคคลที่เขาสร้างเขาทำเอาไว้มีพลังมาก พอเขามาปฏิบัตินิดหน่อยก็สามารถจะ ปรากฏผลได้แล้ว ฉะนั้นเราท่านทั้งหลาย การที่เราตั้งตนไว้ชอบ หมายถึงการที่เราตั้งใจ ให้ทานตั้งใจรักษาศีลตั้งใจฟังธรรมตั้งใจปฏิบัติธรรม ที่เราต้องสร้างต้องทำสิ่งเหล่านี้ก็เพราะว่า เป็นบารมี เป็นเครื่องส่งเสริมให้เราท่านทั้งหลาย พ้นจากภัยพิบัติ พ้นจากเหตุหิมะสังสาระ พ้นจากมัชฌิมะสังสาระ พ้นจากอุปริมสังสาระ คือพ้นจากวัฏสงสาร เหตุหิมะสังสาระคือพ้นจากอบายภูมิทั้งสี่ ได้แก่การที่จะต้องไปเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกสัตว์เดรัจฉาน มัชฌิมะสังสาระคือพ้นจากการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดา ส่วนอุปริมสังสาระหมายถึงการพ้นจากการเกิดในพรหมภูมิ ที่ท่านฟังแล้วก็จะเห็นว่า ทำไมมนุษย์ ทำคุณงามความดีก็อยากได้มนุษย์สมบัติ อยากได้สวรรค์สมบัติอยากได้พรหมสมบัติ แต่ทำไมการประพฤติปฏิบัติ จึงว่าเพื่อพ้นจากวัฏฏะทั้งสาม อันนี้เป็นไปตามระดับของสติปัญญา บุคคลที่มีปัญญาอ่อนมีปัญญาน้อย มองเห็นภายในวัฏสงสารเบื้องต่ำ แต่ยังมองไม่เห็นภายในวัฏสงสารเบื้องสูง คือเห็นภายแต่การเกิดเป็นเปรตอสุรกายสัตว์นรกเป็นเดรัจฉาน แต่ไม่เห็นภายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม ฉะนั้น เวลาที่สร้างคุณงามความดีอันใดๆก็มักจะปรารถนามนุษย์สมบัติเทวสมบัติ ต่อเมื่อผู้ใด ได้ฟังธรรมะปฏิบัติธรรมะ มองเห็นภายในวัฏฏะเบื้องสูง คือเห็นภายในการเกิดเป็นมนุษย์เป็นเทวดาเป็นพรหม เพราะถือว่า แม้จะเกิดในภพภูมิเบื้องสูง ก็หาพ้นไปจากการเกิดการตายไม่ เมื่อการเกิดมีการตายก็มีเมื่อการเกิดการตายมีทุกข์ก็มีฉะนั้นจึงไม่ปรารถนาการเกิด เพราะไม่อยากจะตาย ก็ปรารถนาพ้นจากวัฏฏะ ทั้ง ท่ามกลางและที่สุด หมายถึงปรารถนาวิมุตติความหลุดพ้น จากวัฏฏะทั้งปวง การที่เราท่านทั้งหลาย จะมีสติปัญญาสูงส่งอย่างนี้ ต้องเป็นผู้มีปัญญานะ ดังที่ท่านกล่าวไว้ในหลักธรรมเอกว่า สูเจ้าจงมาดูโลกนี้ ดุจราชรถอันตการตา ที่คนเขาย่อมติดอยู่ แต่ท่านผู้รู้หาคล้องอยู่ไม่ เรื่องนี้หมายถึงว่า โลกมนุษย์มันก็แสงสวยวิจิตรการตาไปด้วยรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันเป็นที่น่าใคร่น่าพอใจน่าปรารถนา ทำให้มนุษย์หลงไหลอยู่จนกระทั่งหนุ่มจนแก่ ก็ยังไม่อยากที่จะพัดพรากจากไป ยิ่งโลกียารมณ์ อันเป็นกามคุณารมณ์ของสวรรค์ อันเป็นรูปทิพย์เสียงทิพย์กลิ่นทิพย์และรสทิพย์แล้วก็ย่อมจะวิจิตรพิสดารมากกว่านี้อีกจะทำให้มนุษย์หลงไหลมากขึ้น ยิ่งความสุขแห่งความเป็นพรหมก็ยิ่งน่าเพลิดเพลินมากกว่านี้ คนที่เขาย่อมจะติดอยู่แต่ท่านผู้รู้มีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นต้นหาคล้องอยู่ไม่ ฉะนั้นการที่เราท่านทั้งหลาย ตั้งตนไว้ชอบประกอบในทานศีลภาวนาก็เพื่อจะพ้นจากวัฏสงสารดังที่กล่าวมานี้ ฉะนั้นสำหรับวันนี้เท่าที่บรรยายมา ในเรื่องมงคล การได้อยู่ในประเทศอันสมควรหนึ่ง การที่ได้มีบุญมาชาติปางก่อนหนึ่งการตั้งตนไว้ชอบหนึ่งเป็นมงคลอันสูงสุดในพุทธศาสนา ก็เห็นว่านานพอสมควรแก่เวลาจึงขอสมมติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความผาสุกสวัสดีจะมาเกิดมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย โดยทั่วกันทุกท่านเทอญ